เซ็กซี่วีนร้องเมาด้วยร้องไห้ด้วยนักแสดงนำหญิงนักแสดงนำชายแล้วกูไปชิงอะไรชิงบอลเป็นลิงอยู่ลพบุรีเหรอหรืออะไร <laughs> ก็ทำด้วยกันมา2คนก็มีคนติดตามมีหมดเลยทั้ง Facebook มีเพจด้วยมี Socialcam สมัยก่อน ก็หารายได้จากตรงนั้นโอ้ส่งครีมส่งข้าวส่งปลามาเราก็ไม่รู้เนาะอยู่ดีโอ้ยอีนั่นส่งปูมา2 โลให้เรากินอ้าวมันมีเหรอวะอีดอกอยู่ดีที่กินฟรีแค่ถ่ายรูปเองอะรอดเอาไปร้านนี้อยู่ดีกินฟรีครีมส่งมาได้ตังค์ด้วยได้ใช้ด้วย เอ้าสนุกดีเนาะ แต่เราไม่มองว่าเราเป็นใคร เรามองว่าเรารับจ้างอยู่ตอนนี้ถ้าถามว่าคนเรียกว่านักแสดงก็ขอบคุณคนเรียกว่าดาราก็ขอบคุณคนเรียกว่านักร้องขอบคุณอ่ะเราไปถูกสิเราไปร้องเพลงเราก็อยากเป็นนักร้องเนาะเรามาเล่นหนังเราก็อยากเป็นนักแสดงเรามีอีเวนต์เราก็อยากเป็นดาราแต่โดยรวมเราก็คืออาชีพรับจ้างไงพี่ถูกปะ เราก็รับเงินจากเขาอีกทีอ่ะอยู่ดีไม่ใช่มาดูหนังเอ็มกันเถอะเอ็มทำเองนะอันนั้นน่ะเอ็มมันเป็นเจ้านายแต่วันนี้เราก็ยังต้องรับเงินจากเขาอยู่เราก็เลยเรียกตัวเองว่าอาชีพรับจ้างไม่รู้เรื่องเลยว่า เล่นหนังเนี่ยมันเป็นยังไง ว่ามันเป็นยังไงวะเขาพามา cast เราบอกก่อนเรื่องนี้เราก็พูดกับทุกที่เลยว่าเราไม่ cast ทุกคนเลยเนอะพี่แนทเนอะหนูบอกหนูไม่ cast ถ้าจะเอาเอาเลย หรือเอาไงเพราะไม่ได้แบบมั่นนะ ไม่ชอบความรู้สึกที่โดนปฏิเสธเราเต็มที่มากแล้วเขาบอกว่า เฮ้ยไม่ผ่านแล้วไม่บอกกูล่ะว่าไม่ผ่านเรื่องอะไรกูเล่นไม่ดีหรือกูกรี๊ดไม่ถึงหรือหน้ากูเหี่ยวหรืออะไรอะไรเงี้ย สุดท้ายวันแล้วเขาก็เลยพูดว่าผู้กำกับอยากเห็นเล่น ก็เอามาเล่นแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์นะ อ่ะก็ได้เอามาเล่นก็มาลองเล่นดูเล่นแบบงูปลาก็ไม่รู้ก็ใช้ feel จริง เป็นเอมเลย เป็นเอมเลยเป็นอะไรวะเราไม่รู้หรอกว่าตัวเราเป็นนิสัยยังไงเราก็เล่นไป เอาผ่านเฉยผ่านเฉย จนผู้กำกับบอกว่า เอิญ ปรับนิดนึงนะ แจ้นู่นนี้นั่นนะอันนี้เปิ้ลนะเรากลัว ไม่พูดถึงกูเลย หลายซีนก็ไม่พูด พี่เดี๋ยวแป๊บนึง ทำไมพี่ไม่พูดถึงหนูเลย เริ่มน้อยใจแล้ววันนั้นไปกินเหล้ากับพี่ใหม่นั่นแหละเป็นไงไม่พูดถึงหนูเลย ลืมหนูเหรอหรือไม่เห็นหนูไม่อะไรเงี้ยวีนร้องเมาด้วยร้องไห้ด้วยเอ็มพี่ขอโทษเอ็มเล่นดีแล้วก็พูดสิ ชมชมชมเป็นไปชมเราจะได้รู้ก็รู้ว่าอ่ะภาคแรกมันเป็นตัวเรา อีความเป็นตัวเราเนี่ยเลยยากสุด ร้อยจริงอะ ร้อยจริงเหรอมันร้อยได้ยังไงวะมันร้อยจากไหน แต่มันก็สนุกไงเพราะเราดูเองเรายังชอบเราก็เลยว่ามีความรู้สึกว่า ก็โดดเด้งขึ้นมาแต่ก็ยังว่าคนเขายังไม่ได้ว้าวกระเทยกันขนาดนั้นไง นักแสดงนำอะไรอะให้ไปรับหญิงเหรอ ชาย
หรือเป็นอะไร
หรือเป็นอะไรเขามีแค่นี้ไง
อ่า
นักแสดงนำหญิงนักแสดงนำชายแล้วกูไปชิงอะไรชิงบอลเป็นลิงอยู่ลพบุรีเหรอหรืออะไรหรือไปชิงเป็ดอยู่พัทลุง
กูควรอยู่ในประเภทไหน
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจกับทุกคน
รวมกันอย่างเงี้ย
เพราะอ่านเรื่องวันที่อ่านอะ วันที่ยังไม่รู้เนี่ยไม่รู้เลยเรื่องพี่นาค
เออ
กูเนี่ยเก็บมะนาวแน่แหละอันดับแรกอะมาถึงเอากูมาเก็บมะนาวหรือมาเป็นไอ้แดงไอ้จุกไอ้อะไรก็ว่าแต่พอมาอ่านบทรู้สึกว่า มันก็มีความแบบ สนุกนะ
มันมีเส้นเรื่อง
มันมีเส้นเรื่องมันสนุกนะมันมีเปิดกลางปิดนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบสนุกดีแต่พอโอ้โหทำหลายอย่างเกิน
เออ
สลิงสัตว์สดเจอหมดภาคแรก
แรก ขอสักสามอย่างอะ
เซ็กซี่
เอาคือนิยามไม่ได้ด้วยนะอะเซ็กซี่ พี่นาคเนี่ยเซ็กซี่ เซ็กซี่ยังไงจ๊ะ
สามอย่างถ้าเจอเอ็มใช่ไหมหนึ่งช็อต feel
อย่าง อ่ะ
ช็อตอะไม่ว่าเขาจะเรื่องมาเป็นยังไงเราจะช็อตทันทีเลยเรื่องที่สองอีบอลลูนจะความตลกอันสามเนี่ย ตัวหาเรื่องชิบหายเพราะอีบอลลูนนั่นแหละ
อืม
จากภาคหนึ่งเนาะ2 3 4ก็ยังเป็นบอลลูนอยู่พอเขาเข้ามารวมกันปุ๊บเราก็พาเขาแยกออก
ภาค เออ
<laughs> เรามีสิทธิ์เลือกมากขึ้นดีกว่าเอ็มว่าพอเราเป็น LGBT เนี่ยสมัยก่อนอ่ะเขาต้องเลือกเราไปเป็นตัวตลก
อืม
ก่อน
อืม
แต่ก็ยังสนับสนุนความเท่าเทียมนะ
อืม
แต่ต้องตลกให้หน่อยอะไรเงี้ยเราก็ มัน contrast เนาะแต่พอมาตอนนี้เรารู้สึกว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกได้มากขึ้นไม่ใช่ว่าเราเก๋ขึ้นหรือว่าอะไร เราก็มองตัวเราเป็นตัวเรามากขึ้นเขาก็มองเราเป็น
ตัวตน
ตัวตนมากขึ้นเรารู้สึกว่า ฉันเอ็มถึงบอกว่าเราทำได้หลายอย่างนะเราทำได้หลายอย่างไม่ใช่แค่มากรีดกรีดกรีดอย่างเดียวใช่ฉันเศร้าไหมล่ะใช่ฉันดราม่าจะเป็นโรคจิตฉันนู่นนั่นอยู่ที่ว่า เขาเรียกว่าไงอะผู้กำกับ หรือคนคิด plan project เนี่ยเขาจะมองเราเป็นอะไร ให้มองภาพนั้นดีกว่าไม่ได้บอกผู้กำกับเอาเรามาเป็นกระเทยมากรีดกรารแล้วผิดไม่ใช่มันอยู่ที่ว่า character ของคนคนนั้นจะเหมาะกับแบบไหนเอาเฟิร์ส ไปเล่นเศร้าเอาเยียมไปเล่นฆาตกรโรคจิตถ้ามันเหมาะ ฉันก็ไปได้เพราะฉะนั้นจะเอากูไปเล่นโฟคิงก็ได้ ถ้ากูก็ติดได้เอาลองได้ก็ไม่ติดเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่า มันรู้สึกว่ามันมีบทบาทในสังคมที่มันหลากหลายมากกว่าการกรีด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  วงการเสื่อมเสีย
เออ เด็กที่ดู YouTube โซเชียลอย่างเงี้ยเออจะ
อย่างนี้เลยนะเป็นคำสุดท้ายจากเอ็มแล้วเอ็มจะไม่พูดเรื่องนี้อีกเพราะเอ็มโดนมาเยอะมาก
อืม
ไม่มีใครพูดเพราะเท่าแม่มึงแล้วค่ะ <laughs>